ตำนานนางเอกลูกคุณทะเลาะกับผู้กำกับกลางกอง โดนจับมือเหมือนเสียตัว อ้อมพิยดาลูกสาวคนเก่งของนักแสดงและผู้กำกับพิศาลอัครเศรณี หนึ่งในนางเอกแถวหน้าที่ตอนนี้ผันตัวเป็นพิธีกรและผู้จัดละคร ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ล่าสุดเจ้าตัวได้เป็นแขกรับเชิญในรายการแม่ซาป้าตะลอน ที่มีนุ้ยสุจิราและมอสปฏิภาณเป็นพิธีกร งานนี้อ้อมเล่าถึงตำนานลูกคุณหนูของตัวเองที่มักจะทำให้เกิดปัญหากับคนในกอง ไม่เว้นแม้กระทั่งผู้กำกับดังช่วงเวลาที่เข้ามาในวงการบันเทิง ในฐานะนักแสดง กับการต้องเล่นบทถึงเนื้อถึงตัวว่า ตอนนั้นไม่ได้มีกฎหมายห้ามจับตัว แต่เรายังเด็กเลยงง บางเรื่องมันไม่เกี่ยวกับความรัก วัยใส คิดว่าน่าจะมีบทจับตัว ความรู้สึกสมัยก่อนเวลาถูกจับมือนึกว่าเสียตัวไปแล้วนะ ส่วนตัวเราเรียนหญิงล้วนด้วย มือก็ไม่ได้ กอดก็ไม่ได้ ไม่เกี่ยวกับพ่อเลย แต่พ่อจะมีคอมเมนต์เรื่องการแต่งตัว เราก็ไม่ย่อท้อ ม้วนเสื้อใส่กระเป๋า แล้วไปใส่ข้างนอก เข้าใจว่าเขาหวง แต่ทำอะไรไม่ได้ เราเลยไม่ออกนอกกรอบที่เขาวางไว้ พยายามอยู่ในกรอบนั้น ตอนนั้นเรื่องทอฝันกับมาวินจะมีฉากจูงมือในมหาลัย เรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันจะดีเหรอ นักศึกษามาเดินจับมือกับผู้ชายในมหาลัยด้วย ความที่ถูกสอนมา ถึงแม้พ่อเราจะอยู่ในวงการ แต่แม่เราไม่ใช่ ก็ไปบอกพี่บอย แต่เขาไม่ยอม ระเบิดตุ้มกลางมหาลัย พี่บอยก็คุณหนู เราก็คุณหนูเหมือนกัน ปวดหัวทั้งคู่เลย กว่าจะผ่านมาได้ ที่สำคัญเราร้องเพลงไม่ได้ แต่ผู้กำกับชอบละครเวที บังคับเราร้องเพลง เข้าห้องอัดแล้วนะ แต่สุดท้ายเขาบอกไม่เป็นไร ลิปซิงค์ดีกว่า ถ่ายฉากนั้นใช้เวลานาน เราเครียดมาก เพราะไม่ต้องการให้ใครได้ยินเสียง โดยอ้อมเล่าถึงจุดเปลี่ยนที่ทำให้ตนปรับทัศนคติและนิสัยของตัวเองให้ดีขึ้นว่า พอถ่ายเรื่องนั้นจบ เรารู้สึกว่ามันมีทีมงานที่ลำบาก เราจะมาเรื่องมากคนเดียวไม่ได้ พัฒนาความเป็นคุณหนูให้หายไป ถือว่าเราได้เรียนรู้ เพราะถูกสปอยมาตั้งแต่เด็ก รู้สึกว่าเราต้องขอบคุณทีมงานด้วย เรามีความรับผิดชอบมากขึ้น และมาตรงเวลา เรียกว่าเป็นคนดีขึ้น แต่ยังคงเป็นคนจัดแจง สั่งการทุกอย่าง ไม่มีคำว่าไม่ได้ ยอมรับว่าเข้าไปยุ่งทุกส่วน